มีเพลงอยู่เพลงหนึ่งขับร้องโดยนักร้องลูกครึ่ง ลานนา คัมมินส์ซึ่งเป็นลูกสาวของสุนทรีเวชานนท์ ในอัลบั้มชื่อ Happy Trip ซึ่งเป็นอัลบั้มที่สร้างชื่อเสียงให้ลานนามาก เพลงที่กำลังจะพูดถึงนี้ชื่อเพลงเสื้อแห่งความสุข เสียดายนะครับที่หาชื่อคนแต่งไม่เจอ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาเพลงนี้มาเปิดให้ฟังได้เพราะว่าจะติดเรื่องของลิขสิทธิ์ เพลงเสื้อแห่งความสุขนี้ดัดแปลงมาจากนิทานที่เขียนโดยนักเขียนชาวรัสเซียก็คือเลโอ ตอลสตอยหรือชื่อเต็มๆก็คือเคาต์ เลฟ นิโคลาเยวิช ตอลสตอย เขาเป็นนักเขียนที่มีผลงานลือชื่ออย่างเช่นผลงานที่เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกก็คือเรื่อง War and Peace หรือว่าสงครามและสันติภาพ เรื่องเสื้อแห่งความสุขนั้นในเนื้อเรื่องก็จะบอกว่า มีพระราชาองค์หนึ่ง เมื่อเอ่ยถึงคำว่าพระราชา ท่านผู้ชมก็คงจะนึกภาพออกนะครับว่า คนที่เป็นพระราชา จะต้องเป็นผู้ที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีตั้งแต่อำนาจมีปราสาทราชวังมีทรัพย์สมบัติมีข้าราชบริพารมากมายแต่พระราชาองค์ที่กล่าวถึงในนิทานนี้เนี่ย มิได้มีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ครอบครองอยู่ พระองค์วิตกกังวลกับทุกเรื่องจนกลายเป็นสิ่งที่เกาะกินอยู่ในใจ เดินคิดนั่งคิดนอนคิดจนถึงขั้นล้มป่วย โหรก็ทูลแนะนำพระราชาว่า พระองค์จะหายจากทุกข์ร้อนนี้ได้ก็คือต้องใส่เสื้อของผู้วิเศษ เสื้อที่ไม่มีความทุกข์ เรียกว่าเสื้อแห่งความสุข พระราชาจึงสั่งทหารให้ไปตามหาเสื้อวิเศษที่ว่านี้ ในเนื้อเพลงที่ลานาคามินร้องไว้ก็จะบอกว่า ทหารของพระราชาออกตามหาแทบพลิกแผ่นดิน ไม่พบไม่เจอไม่ได้ยินคนที่ไม่มีทุกข์ใจ เสาะหานับแรมปีผู้วิเศษคนนั้นอยู่ไหน ไม่ว่าจะหญิงจะชาย ล้วนแต่มีความทุกข์ทุกคน หาเท่าไรหาไม่เจอ เสื้อแห่งความสุขนั้นอยู่ไหน จะค้นหาเท่าไรก็ยังไม่พบไม่เจอสักที หาเท่าไรหาไม่เจอคนคนนั้นเขาอยู่ที่ใด คนที่ไม่เคยทุกข์ใจไม่มี แน่นอนครับในโลกนี้จะมีใครเล่าที่เกิดมาไม่เคยมีเรื่องทุกข์ใจเลย แม้จะเกิดมาสมบูรณ์พูนสุขขนาดไหนแบบว่า นึกอยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนอยากจะได้อะไรก็ได้ดังใจนึก มันก็ยังต้องมีเรื่องที่ไม่สมประสงค์ มีเรื่องของการสูญเสียที่นำความทุกข์ใจมาให้ นิทานเรื่องนี้ไปจบลงตรงที่ว่า หลังจากที่ทหารควานหาไปทั่วทั้งแผ่นดิน ทหารของพระราชานั้นไม่สามารถตามหาคนที่มีเสื้อแห่งความสุขได้เลย สุดท้ายอำมาตย์และทหารก็ต้องกลับมามือเปล่า แต่ขณะที่กลับมาใกล้กับกำแพงเมือง ก็ได้ยินเสียงคนตะโกนอยู่ในกระท่อมซอมซ่อหลังหนึ่ง คนคนนั้นร้องบอกมีความสุขจริงๆ มีความสุขจริงโว้ย ชีวิตนี้มันช่างมีความสุขอะไรอย่างนี้ ขอบคุณชีวิตที่แสนดี หิวก็แค่มีกิน กินอิ่มแล้วก็หลับสบาย มันช่างสุขอะไรเช่นนี้ โห ตามหามาทั้งแผ่นดิน แล้วมาเจอคนที่มีแต่ความสุขอยู่ใกล้ๆกับกำแพงเมืองนี่เอง อำมาตย์ก็เลยสั่งให้ทหารเนี่ยเข้าไปเอาเสื้อของคนคนนั้นมา ทหารบอกว่าคนที่อยู่ในกระท่อมสับปะรังเคแบบนี้จะมีก็แค่ขอทานเท่านั้น อำมาตย์ก็บอกว่าจะเป็นเสื้อขอทงขอทานเอาละ ขอให้มันเป็นเสื้อแห่งความสุขเท่านั้น ทหารของพระราชา กระแทกประตูเข้าไปในกระท่อม แล้วทหารก็ได้พบภาพของชายผู้ยากไร้ ผู้ที่ไม่มีเสื้อสักตัวจะสวมใส่พันกาย ท่านผู้ชมครับ ความสุขของมนุษย์อยู่ที่ไหน ถ้าไม่ได้อยู่ที่ใจ อย่างขอทานคนนี้ คนยากไร้คนนี้ เขามีความสุขจากในใจ สุขอยู่ข้างใน ทุกข์สุขมันอยู่ที่ใจล้วนๆ คนทุกข์ใจ ต่อให้คุณจะเตลิดหนีมันไปให้ไกลสุดล่าฟ้าเขียว ก็หนีไม่พ้น เพราะทุกข์มันเกาะติดไปในใจ คนจะเสาะแสวงหาความสุข ก็ไม่ได้จำเป็นต้องไปเสาะแสวงหาจากที่ใด หรือไปขอจากใคร เพราะมันเกิดในใจของเรา เราสร้างมันเอง สิ่งที่เราพบเราเจอ ถ้าเราชอบ เราถูกใจ เราก็เป็นสุข ถ้าสิ่งนั้นเราไม่ชอบ ไม่ถูกใจ มันก็เป็นทุกข์ แต่ถ้าสิ่งที่พบที่เจอเราเฉยๆ ใจเราก็สงบ ทุกข์สุขไม่ได้มาจากที่ใดเลยครับ มันอยู่ในใจเรานี่เอง